สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพาทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านของยายแก้ว ทำความสะอาดบ้านให้เบิ่งบุ้ง <laughs> หาคลิปลงบ่ได้ก็ทำความสะอาดบ้านนะคะในบ้านยายแก้วเนาะ อืม หมากัดเด้อนี่พี่น้องหมากัดหมาทำลาย ตอนอยู่บ้านลูกเอามาเข้าในเรือน นี่เนาะ ยายแก้วสิทำความสะอาดบ้านให้เบิ่ง นี่ละบริเวณบ้านยายแก้วก็ได้ สิมืดแน่เนาะเพราะว่า ทำความสะอาดบ้าน ยายแก้วสิทำความสะอาดบ้านนี่เป็นครัวยายแก้ว ครัวยายแก้วก็รกเด้อยายแก้วเมี้ยนเรือนบ่ค่อยเป็นน่ะ นะ ยายแก้วสิเมี้ยนนี่เครื่องซักผ้า ในห้องน้ำ อันนี้ตู้เย็นเนาะ อันนี้ยายแก้วสิ ทำความสะอาดบ้านให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ กวาดบ้านก่อนเด้อ ยายแก้วทำความสะอาดบ้าน ก็สิไล่ตาแน่เนาะค่ะบ่มีผู้ถ่ายให้ถ่ายเอาเอง ถ่ายเอาเอง ซอกน้ำมุมก็ได้ ยายแก้วทำความสะอาดบ้านก่อน บ้านยายแก้วก็ได้ อันนี้เป็นเตาแก๊สยายแก้ว ก็สิ ดูบ่งามคืออั่น บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะบ่ว่า บ้านยายแก้ว ก็ เฮ็ดไปตาม คนบ่มีเงินเนาะ เฮ็ดไปตามสไตล์ของบ่มีเงิน บ้านผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ ก่อซิงค์ก่อหยังพู้นล่ะค่ะก่อซิงค์เฮ็ด หม้องเก็บสิ่งเก็บของยายแก้ว บ่มีเงินยายแก้วก็ ตั้งย้ายเอาไว้ กวดใน กวดในห้องสมิงดำก็ได้ค่ะ นี่เป็นห้องนอนสมิงดำเนาะค่ะเนาะ ห้องนอนสมิงดำก็ ห้องนอนคนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ห้องนอนคนหนุ่ม ห้องนอนสมิงดำ สมิงดำเพิ่นไป ฝึกงาน ฝึกงานอยู่อั่นเซกาเนาะค่ะ หมู่เพิ่น แม่ก็เลยได้ทำความสะอาดให้ ปกติก็เพิ่นละเฮ็ดเอง เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะ บ่อยู่ยายแก้วก็ต้อง กวาดไว้ถูไว้นะยามเพิ่นมาก็ พอได้นอน พอได้หลบฟ้าหลบฝนนะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนยุงสิเข้า อันนี้เข้าห้องในบัดนี้ ห้องทางในเนาะค่ะเนาะก็สิ อยากมืดแน่เนาะค่ะเนาะ ในเฮือน เป็นห้องโถง เป็นห้องโถงเนาะค่ะเนาะ ห้องโถงบ้านยายแก้ว นี่ล่ะ มันก็เป็นบริเวณหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ บ้าน ผู้เบิ่งก็สิลายตาเนาะเพราะว่ายายแก้วกวาดเฮือนถือกล้องพร้อมเนาะ ถือกล้องปัดบ้านพร้อม นี่เข้าไปกวาดห้องนอนยายแก้วบัดนี้ ห้องนอนยายแก้วแฮ่งมืดเด้อบัดนี้พี่น้อง มืดคักรกพร้อม <laughs> ห้องนอนยายแก้วทั้งมืดทั้งรก <laughs> ห้องนอนยายแก้ว มืดพร้อมรกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่บ่มียายแก้วบ่มีตู้เสื้อผ้าเนาะค่ะยายแก้ว ไอ้ ห้อยนำราว เดี๋ยว ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งยายแก้วก็ซื้อดอก ออกข้างนอกทีนี้โอ้ยมืด ออกหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะบัดนี้ ทางนี้เป็นหน้าบ้านโซนหน้าบ้าน จ้ะ โซนหน้าบ้านยายแก้วนี่ ก็สิเบิ่งมีแต่ของของบ่เป็นตาเอาเนาะพี่น้องนะ <laughs> มีแต่ลังกระดาษอิหยังของลูกชายมันบ่ทันเอาเมือ เอาเมือบ่เบิด สิเก็บออกก็ย้านเขาใช้อยู่ โดนแล้วนะค่ะเนาะ สุด สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ